ทาสหมาทาสแมวตัวจริงนะคะ กับไอเทมที่ต้องมีค่ะ Oneisall F1 นะคะ รุ่นนี้เจ๋งมากตรงที่ใช้งานโดยที่ไม่ต้องง้อ WiFi ค่ะ ให้คุณตั้งเวลาอาหารให้น้องๆ สูงสุดได้ หก มื้อต่อวันนะคะ บอกเลยว่าใช้งานง่ายสุดๆ ไม่ต้องปวดหัวกับการเชื่อมต่อให้ยุ่งยากค่ะ ฮัลโหลทุกคนวันนี้ไนท์มีของเล่นใหม่มาแนะนำนะคะ บอกเลยว่าถูกใจทาสหมาทาสแมวสุดๆ เชื่อว่าหลายคนอาจจะเจอปัญหาแบบงานยุ่ง หรืออยากออกไปต่างจังหวัดหลายๆวัน แล้วไม่มีเวลาให้อาหารน้องๆนะคะ บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเจอสินค้าตัวนี้นะคะ จะจบทุกปัญหาแน่นอนค่ะ นี่เลยนะคะกับตัวช่วยของเราวันนี้นะคะ นั่นคือ Oneisall F1 Non WiFi Non WiFi ก็คือไม่ง้อ WiFi ค่ะ เครื่องให้อาหารสัตว์เลี้ยงอัจฉริยะนะคะ รุ่นนี้ราคาเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เขามีความพิเศษตรงที่ใช้งานง่ายค่ะ และไม่ต้องใช้ WiFi เหมาะกับใครที่อยากได้ความง่าย ความสะดวกไม่ต้องเชื่อมต่อให้ยุ่งยาก ตัวกล่องดีไซน์น่ารักมากๆ แพ็คมาอย่างดีเลยค่ะ ในกล่องจะมีตัวเครื่อง Oneisall F1 พระเอกของเรา แท่นวางชามพร้อมชามสแตนเลสค่ะ แล้วก็คู่มือการใช้งานนะคะ อันนี้สำคัญมากค่ะทุกคน อีกอย่างนะคะ มีสายชาร์จพร้อมหัวชาร์จค่ะ แล้วอย่างสุดท้ายก็ถุงดูดความชื้นค่ะ พอเห็นเครื่องแล้วไนท์บอกเลยว่าดีไซน์น่ารักมาก มินิมอลสุดๆค่ะ วางตรงไหนก็เข้ากับบ้านเราแน่นอน วัสดุก็เป็น เอ บี เอส อย่างดีเลยนะคะ แถมชามอาหารยังเป็น food grade สแตนเลส สามศูนย์สี่ ด้วยค่ะ ปลอดภัยกับน้องๆแน่นอน ไม่ต้องกลัวกลิ่นเหม็นอับติดชามด้วยนะคะ ขนาดก็กำลังดีเลยค่ะ สาม ลิตร ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป เหมาะกับทั้งน้องหมาตัวเล็กๆ และน้องแมวค่ะ มาดูกันที่จุดเด่นนะคะ ที่ทำให้นายชอบเจ้าตัว Oneisall F1 ตัวนี้กันค่ะ ตั้งเวลาปริมาณได้เองได้ง่ายๆนะคะ จุดนี้คือดีมาก เราสามารถตั้งเวลาและปริมาณอาหารที่อยากให้น้องๆกินได้เลยค่ะ สูงสุด หก มื้อต่อวัน จะมื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อเย็น หรือมื้อดึกก็เอาอยู่หมดค่ะ ใช้งานง่ายสุดๆ ไม่ต้องง้อแอป ใช่ค่ะทุกคน ใครที่กำลังกังวลเรื่องการเชื่อมต่อ WiFi นะคะ หรือแบบว่าไม่ค่อยถนัดใช้แอปพลิเคชัน ตัวนี้คือตอบโจทย์มาก เพราะเขามีปุ่มควบคุมการใช้งานง่ายมากๆค่ะ แถมหน้าจอยังหมุนได้ด้วยนะคะ มองได้หลายมุมเลยค่ะ ถอดทำความสะอาดได้สบายมาก เห็นไหมคะ ถังเก็บอาหารสามารถถอดออกมาล้างได้หมดเลย รวมทั้งชามสแตนเลสด้วย เลือกความสะอาดคือชนะเลิศค่ะ อาหารสดใหม่เสมอค่ะ นี่เลยค่ะ เขามีช่องใส่ถุงดูดความชื้นมาให้ด้วย ช่วยให้อาหารน้องๆนะคะ สดใหม่เหมือนเทใหม่ๆตลอดเวลาเลยค่ะ หมดปัญหาอาหารอับชื้นไปได้เลย ชามสแตนเลสแบบเฉียงค่ะ กินง่ายสังเกตไหมคะว่าชามเขาออกแบบมามีแนวเฉียงๆนิดนึง อันนี้คือดีมากค่ะ ทำให้น้องๆกินอาหารได้สะดวกสบายขึ้น ไม่ต้องก้มเยอะเกินไปค่ะ ช่องจ่ายอาหารเขาใหญ่ขึ้นนะคะทุกคน รองรับอาหารเม็ดได้ถึง สิบแปด มิลลิเมตรเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดธรรมดา อาหารเม็ดผสม หรือแม้แต่พวก freeze dry ค่ะ คือใส่ได้หมดเลย ข้อที่ เจ็ด ค่ะ ดีไซน์มั่นคง ระบบล็อก สอง ชั้น ตัวเครื่องเขาออกแบบมาให้แข็งแรงมั่นคงค่ะ มีระบบล็อก สอง ชั้น ปลอดภัยหายห่วงนะคะ น้องๆจะไม่สามารถแงะกินอาหารเกินปริมาณที่เราตั้งไว้ได้แน่นอนค่ะ คราวนี้มาดูวิธีการประกอบและเตรียมพร้อมการใช้งานกันนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน อันดับแรกเลยนะคะ ถอดฝาเครื่องออกก่อนค่ะ แล้วกดปุ่มด้านหน้าฝาบน เปิดถังแล้วเอาอุปกรณ์เสริมทั้งหมดออกมาให้หมดก่อนนะคะ สำคัญมากๆเลยค่ะทุกคน รุ่นนี้เขาใช้แบตเตอรี่สำรองเป็นถ่านขนาดดีค่ะ สาม ก้อนนะคะ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยเขาไม่ได้แถมมาให้นะ เราต้องซื้อแยกค่ะ และควรมีใส่ไว้เลย เพราะถ้าเกิดไฟดับฉุกเฉินน้องๆจะได้ไม่อดอาหารค่ะ วิธีติดตั้งสายชาร์จนะคะ เสียบปลาย Type C เข้าไปในพอร์ตของตัวเครื่องค่ะ แล้วก็เสียบสายไฟเข้าไปกับปลั๊กได้เลย ต่อมาก็ยกด้านหน้าของตัวเครื่องขึ้นนิดนึงค่ะ แล้วเอาชามพลาสติกที่เขาให้มาใส่เข้าไปใต้เครื่องค่ะ มาถึงขั้นตอนที่สำคัญที่สุดค่ะ เติมอาหารเม็ดลงไปในถังได้เลยค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะว่าเขาใช้ได้กับอาหารเม็ดขนาด สองถึงสิบแปด มิลลิเมตรเท่านั้น ห้ามใช้อาหารกระป๋องหรืออาหารเปียกเด็ดขาดเลยนะคะ สุดท้ายนะคะ ใส่ถุงดูดความชื้นที่เราแกะออกจากซอง ไปใส่ตรงฝาตัวกล่องได้เลยค่ะ แล้วก็วางชามสแตนเลสลงบนแท่นวางชามแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาละค่ะ หลังจากประกอบร่างกันเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้มาดูกันค่ะว่าใช้งานยังไง มีการตั้งค่าอะไรบ้าง รับรองค่ะว่าไม่ยากอย่างที่คิด ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ปลดล็อกตัวเครื่องก่อนค่ะ กดปุ่มที่หน้าจอตรงหน้าปัดอะค่ะ ค้างไว้ประมาณ สาม วิ แค่นี้หน้าจอก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ การเลือกเมนูการปรับตัวเลขง่ายมากๆนะคะทุกคน แค่หมุนปุ่มนี้ค่ะ หมุนซ้ายหมุนขวาได้เลยค่ะ การยืนยันการตั้งค่านะคะ พอกดเลือกได้แล้วแค่กดปุ่มที่จอด้านหน้าเพื่อกดยืนยันค่ะ ถ้าอยากย้อนกลับไปที่เมนูก่อนหน้านะคะ ก็แค่ดับเบิลคลิกที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ ทีนี้มาดูเมนูหลักๆที่เราใช้กันบ่อยๆนะคะ Feed อันนี้คือปุ่มที่ทำให้เรากดสั่งอาหารให้น้องๆได้เองค่ะ อยากได้เท่าไหร่ก็กดไปเลยสูงสุด สิบสอง ถ้วยตวงเลยค่ะ Time เมนูนี้สำหรับตั้งเวลาของเครื่องให้อาหารนะคะ ตั้งให้ตรงกับเวลาปัจจุบันของเรานะคะ Plan นี่แหละค่ะพระเอกของเราคือการตั้งค่าแผนการให้อาหารน้องๆค่ะ เราสามารถตั้งค่าได้สูงสุด หก มื้ออาหารต่อวันเลยนะคะ เราก็เลือกมื้อที่หนึ่งจะให้กินตอนกี่โมง เช่น แปดโมงเช้า แล้วก็ตั้งปริมาณค่ะ เช่น สอง ถ้วยตวง แล้วก็ทำแบบนี้แบบเดียวกันกับมื้ออื่นๆได้เลยนะคะ จะ สอง มื้อ สาม มื้อ หรือ หก มื้อก็ตามใจเราได้เลยค่ะ Reset เมนูนี้ก็ตรงตัวเลยค่ะ สำหรับการล้างการตั้งค่าแผนการให้อาหารหรือการรีสตาร์ทอุปกรณ์ทั้งหมด หลังจากที่ไนท์ได้ลองใช้ Oneisall F วัน ตัวนี้มาสักพักแล้วนะคะ บอกเลยว่าประทับใจหลายอย่างเลยค่ะ ข้อดีที่สัมผัสได้จริงๆเลยคือความเสถียรค่ะ อันดับหนึ่งเลยคือความเสถียร เพราะเขา non WiFi เลยไม่มีปัญหาเรื่องสัญญาณหลุด หรือต้องมานั่งกังวลเรื่องการเชื่อมต่อเลยค่ะ ตั้งค่าทีเดียวคือจบ อาหารสดใหม่ด้วยถุงความชื้นค่ะทำให้มั่นใจได้เลยนะคะว่าน้องๆได้กินอาหารที่สดใหม่จริงๆทำความสะอาดง่ายค่ะอันนี้ชอบมากเพราะถอดล้างได้สะดวกสุดๆถูกสุขอนามัยกับน้องๆด้วยค่ะรองรับอาหารหลากหลายค่ะใครที่น้องๆกินอาหารเม็ดใหญ่หรือ feed dry นี่คือสบายเลยค่ะไม่ต้องมานั่งกลัวเครื่องไม่ feed หรือเครื่องไม่จ่ายอาหารค่ะใช้งานง่ายจริงแค่หมุนๆกดๆมัน work มากค่ะไม่ต้องมาเสียเวลาเรียนรู้เยอะเลย แต่ก็มีข้อที่อาจจะต้องพิจารณาบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือไม่มีแอปควบคุมสำหรับใครที่อยากได้อ่าการสั่งงานผ่านมือถือหรืออยากดูประวัติการกินแบบละเอียด ตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์นะคะ เพราะเขาเน้นความง่ายความเสถียรจากการควบคุมที่ตัวเครื่องค่ะ แบตเตอรี่นะคะหรือถ่านสำรองอันนี้เขาไม่ได้ให้มาในกล่องค่ะ เราจะต้องเตรียมถ่านขนาด D สามก้อนเพิ่มเติมนะคะ ห้ามใช้กับอาหารเปียกย้ำอีกครั้งนะคะ อันนี้สำคัญมากต้องเป็นอาหารเม็ดเท่านั้น มาถึงเรื่องของการทำความสะอาดกันบ้างนะคะ อันนี้สำคัญมากๆนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของน้องๆค่ะ ถอดสายชาร์จออกก่อนเลยค่ะ แล้วก็เทอาหารเม็ดที่เหลือออกจากถังให้หมด ส่วนฝาถังใส่อาหารชามสแตนเลสและที่วางชามเนี่ยเราสามารถล้างด้วยน้ำสบู่ชนิดอ่อนได้เลยนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาด ปล่อยให้แห้งเอง หรือใช้ผ้าสะอาดเช็ดให้แห้งก็ได้ค่ะ แต่ย้ำตรงนี้นิดนึงนะคะทุกคนตัวเครื่องและฐานถังเนี่ยห้ามโดนน้ำโดยเด็ดขาดค่ะ เพราะเขาถอดไม่ได้แล้วก็ไม่กันน้ำนะคะ ให้ใช้ผ้าแห้งเช็ดทำความสะอาดเท่านั้นค่ะ สรุปแล้วเนี่ย Oneisall F วัน ตัว Non WiFi ตัวนี้นะคะ เหมาะกับใครบ้าง เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับทาสที่ชีวิตเร่งรีบ ทำงานหนัก กลับบ้านดึก หรือต้องเดินทางบ่อยๆ ต่างจังหวัดนะคะ สองถึงสาม วันอันนี้ถือว่าหายห่วงค่ะ เหมาะกับคนที่อยากได้เครื่องให้อาหารสัตว์เลี้ยงที่ใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อน และไม่ต้องปวดหัวกับการเชื่อมต่อ WiFi และแน่นอนค่ะว่าเหมาะกับคนที่อยากให้น้องๆได้กินอาหารตรงเวลาสดใหม่อยู่เสมอค่ะสำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่นะคะว่าจะซื้อดีไหมไนท์บอกเลย ถ้าคุณเป็นสายเน้นการใช้งานนะคะ ไม่ต้องมีลูกเล่นเยอะ ขอแค่มีความเสถียรค่ะ ความสะดวกสบายตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ แถมมีประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีด้วยนะคะ อุ่นใจสุดๆค่ะ หวังว่ารีวิวนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ที่กำลังมองหาเครื่องให้อาหารสัตว์เลี้ยงดีๆสักเครื่องค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดนะคะ กด Subscribe ช่อง eGadget Thailand ให้ไนท์ด้วยนะคะสำหรับช่องทางการสั่งซื้อนะคะไนท์จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย